สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับคอนโดกลางเมืองใกล้ bts mrt และทางด่วน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ก่อนจะรับชมกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดอสังหาดีๆกันนะคะ ขายหรือเช่าห้องชุดในกรีนพีชแมนชั่น ชั้น เก้า ถนนประดิพัทธ์ เขตพญาไทกรุงเทพ อยู่ใจกลางเมือง เดินทางสะดวกสบาย ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสะพานควาย สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินจตุจักร ทางขึ้นลงทางด่วนพระราม หก และชุมชนทางรถไฟบางซื่อ ตลาดอตก โรงพยาบาลเปาโล โรงพยาบาลพญาไท ห้องขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร เป็นห้องหัวมุม ชั้น เก้า มีระเบียงขนาดใหญ่ เห็นวิวรอบด้านไม่มีตึกบัง สภาพตกแต่งใหม่พร้อมเข้าอยู่ได้เลย สอง ห้องนอนใหญ่ สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องเก็บของ ห้องนั่งเล่น และครัว พร้อมเฟอร์นิเจอร์ มีที่จอดรถประจำหนึ่งคัน ห้องกว้างและทำเลดีขนาดนี้ ขายเพียง เก้า ล้านบาท หรือเช่าเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท
ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือสนใจซื้อติดต่อที่อยู่ทางด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับอสังหาดีๆจากเว็บไซต์ขายที่ ดอท com เว็บไซต์ที่ให้ลงประกาศฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย